สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ฮะผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปชมคลิปครับของยอดมวยผู้เป็นตำนานอย่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ฮะนักสู้ที่ขึ้นชื่อ เรื่องความบ้าดีเดือดในการชกทุกครั้งฮะแม้ไฟต์นี้ครับเขาไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ครับแต่สิ่งที่เขาเอาชนะได้คือหัวใจของคนดูทั้งประเทศครับท่านชม ว่ากันแบบนั้นครับ ทุกหมัดทุกศอกทุกแข้งที่ปล่อยออกมาฮะเต็มไปด้วยไฟนักสู้ครับที่ไม่ถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวครับท่านชมเป็นการชกที่สร้างทั้งความสะใจความมันและความทรงจำที่ยังคงถูกเล่าขานมาถึงทุกวันนี้ครับนี่แหละครับคือเสน่ห์แท้จริงของมวยไทยครับท่านชม เป็นการพบกันระหว่างครับช้างเผือกกับคลานนะครับนี่ฮะเตะซ้ายครับมาเตะขวาขึ้นครับคลานนะโอ้โหนี่ตัวใหญ่กว่าโอ้วิ่งมากระแทกขวาท่านผู้ชม โอ้ยับหมัดขวานี่น่ากลัวมากครับโอ้แกวิ่งมาทิ่มมาเตะซ้ายคืนครับนี่ฮะช้างเผือกครับผู้ใช้แข้งอย่างเขามีประสิทธิภาพครับและโจมตีไปที่นี่ครับทั้งแขนทั้งขาของคู่ต่อสู้มานักต่อนักครับท่านชมนี่ฮะช้างเผือกคนนี้โอ้โหจังหวะต่อยมาครับโอ้เตะขวาครับสวยในโอ้เตะซ้ายรวบล่างไปแล้วโอ้โหลงไปนั่งก้นจำเบ้าครับมาลุกขึ้นมาครับมานี่ฮะขานะตัวใหญ่กว่านะฮะช้างเผือกเดินเข้าหาครับสืบเท้าเข้าหาท่านผู้ชม ดูฮะโอ้โหตำนานอย่างช้างเผือกนี้ไม่ทำลายอยู่แล้วครับมาทำลายขาคู่ต่อสู้มานักต่อนักครับ อุ้ยต่อยทีนี่บ้าดีเลยครับเตะซ้ายครับต่อยซ้ายตามครับนี่ครับจังหวะต่อยซ้ายครับมาอู้จังหวะจ้วงหมัดซ้ายนะฮะ ขานี้มีของดีมาเตะซ้ายตรงนี้มาคานคืนนี้หมัดขวามาครับยิงตรงมาเลยนะระวังนะช้างเผือกเตะซ้ายครับมาสวยฮะ โอ้โหดูครับมาเดินครับเดินบีเข้าหาช้างเผือกคนนี้ครับอย่าให้กัดฟันแล้วดึงขอบกางเกงครับเตะซ้ายครับโอ้โหนี่ครับอู้จังหวะต่อยขวาครับช้างเผือกโดนอุ้ยโดนขวาท่านผู้ชม โอ้จังหวะแรกมาท่านผู้ชมโอ้โหปล่อยขวามาครับแม่ช้างเผือกพยายามคืนนี้หมัดซ้ายบวกด้วยหมัดซ้ายครับไม่ถึงครับดอกนี้อุ้ยต่อยด้วยหมัดซ้ายคอมไปฮะท่านผู้ชมแม่ขานมาเป็นชุดครับโอ้โหโจมตีมาเป็นปืนกลนะดูครับจังหวะต่อยขวาต่อยขวาไปช้างเผือกโดนฮะใส่ฮะโอ้โหล้มลงไปฮะท่านผู้ชมแม่โอ้โหโดนเต็มเต็มหน้าดูฮะโอ้โห โอ้พยายามประคองตัวแต่เอาไม่อยู่นะท่านผู้ชมแม่แกลุกขึ้นมาอีกครั้งครับช้างเผือกคนนี้ฮะโอ้โหนี่ฮะแม่ โอ้ยซัดกันแบบนี้ท่านผู้ชม ซัดกันแบบลืมเป็นลืมตายดูฮะมานี่ครับอู้ต่อยครับคานต่อยโอ้ช้างเผือกสวนด้วยหมัดซ้ายครับมามีนิ่งเหมือนกันครับคานยังไงครับมาดูฮะอุ้ยจังหวะจ้วงด้วยหมัดซ้ายนะฮะมาดูครับอุ้ยวัดกันไปอุ้ยต่อยซ้ายท่านผู้ชมนี่ครับอุ้ยต่อยซ้ายอุ้ยโดนครับมาช้างเผือกโดนฮะโอ้โหโดนหมัดซ้ายครับท่านผู้ชมใส่ฮะอุ้ยโอ้โหดูฮะอุ้ยวัดหมัดโอ้โหช้างเผือกร่วงลงไปฮะท่านผู้ชม อุ้ยสุดมานะดูฮะมา ยืนซดกันใกล้ๆนะฮะใครมีของดีงัดมาใช้ครับดูฮะอู้ช้างเผือกพลาดฮะ โอ้โหเนี่ยขานแม่นเหลือเกินครับท่านผู้ชม จ้วงช้างเผือกลงไปนอนกิ้งครับโอ้ยนี่ฮะคานคนนี้ฮะท่านผู้ชมโอ้กรรมการยุติการชกครับมาลุกขึ้นไม่ไหวครับช้างเผือกโอ้โหมันหนักจริงๆฮะ โอ้โหบอกใครพลาดนี่มีน็อกกับนับเท่านั้นครับแม่หมัดทั้งคู่ โอ้ยนี่ฮะโอ้โคตรสะใจครับแม่คานเอาชนะช้างเผือกล้ม อย่างยอดมวยอย่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ในยุคในสมัยนั้นได้ฮะท่านผู้ชม ดูครับโอ้โห อุ้ยซัดกันสุดมันนะ โอ้โหครับมาคานสามารถส่งหมัดหนักๆครับเข้าเป้าครับจนทำให้ช้างเผือกของเราครับถึงกับล้มลงไปนอนกองอยู่บนเวทีครับโอ้โหนี่ฮะเรียกเสียงลุ้นครับเสียงเฮสนั่นทั้งสนามครับนะครับและนี่คือไฟท์ครับที่ถูกจารึกว่าโคตรมันโคตรเดือดจนแฟนมวยยังคงพูดถึงมาถึงทุกวันนี้ครับท่านชม และแน่นอนครับชัยชนะในวันนั้นครับทำให้คานถึงกับภูมิใจสุดขีดนะครับเพราะเขาสามารถคว่ำยอดมวยไทยผู้แข็งแกร่งอย่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับลงไปนอนกองข้างล่างเวทีได้จริงๆครับโอ้โหนี่ครับศึกที่ซัดกันแบบไม่เผื่อใจครับแลกจันจนสุดแรงครับท่านชมมา และเป็นอีกหนึ่งไฟท์ฮะที่ยังถูกพูดถึงในฐานะศึกที่มันสะใจครับที่ทำให้แฟนมวยทั่วสนามครับไม่มีวันลืมครับมาว่ากันแบบนั้นท่านชม และนี่ก็เป็นอีกคู่ครับระหว่างช้างเผือกกับเฮอริเคนนะฮะนี่ครับ ต่อยกัน3ยกอีกเช่นเคยครับมาจังหวะนี้ครับช้างเผือกลงไปเตะอยู่ข้างล่างเวที <laughs> นี่ครับเฮอริเคนลุกขึ้นมาครับแม่จ้วงหมัดขวาท่านชมจ้วงหมัดขวาช้างเผือกดักด้วยอุ้ยเตะอุ้ยเตะขวาตรงนี้อุ้ยนี่ครับเฮอริเคนพยายามจะซ้ำช้างเผือกคืนนะโอ้โหนี่ฮะตีนไปเขี่ยท่านชมนี่ฮะจังหวะคู่ต่อสู้ร่วงไปแล้วนะครับมาโอ้ยเฮอริเคนฮะตีนไปเขี่ยช้างเผือกเข้ามาอุสกิดให้ลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับว่ากันแบบนั้นฮะอู้ช้างเผือกโดนไปหนึ่งนะครับมานี่ฮะบอกครับอย่าให้เจ้าตัวได้กัดฟันและดึงขอบกางเกงครับโอ้โหมันจะมันจริงๆฮะ อุ้ยมาครับเฮอริเคนนะคนนี้ฮะท่านชมยังไม่อุ้ยจังหวะ back kick มาเตะซ้ายคืนครับช้างเผือกจังหวะต่อยขวามาเฮอริเคนนะโอ้โหตัวสูงกว่านะจังหวะจิ้มหมัดขวามาครับช้างเผือกไม่สนครับบวกหมัดซ้ายท่านชมดูว่าเตะขวาขึ้นมาเฮอริเคนนะเตะซ้ายคืนออกมาครับช้างเผือก อุ้ยนี่ครับจิ้มโอ้แกจ้วงหมัดขวาโอ้โหยาวจริงๆครับดูครับโอ้โหอู้จังหวะ back kick ครับมาอุ้ยจังหวะต่อยขวาครับท่านผู้ชม อุ้ยหมัดแกยาวมากเตะขวาขึ้นก้านคอนี่ครับช้างเผือกพยายามกดลงต่ำครับจะสับขาท่านผู้ชม อู้ต้องเจาะยางอู้จังหวะต่อยขวาตรงนี้ครับโอ้โหเฮอริเคนฮะอู้จังหวะช้างเผือกคืนในหมัดเหมือนกันฮะ อู้จังหวะเฮอริเคนโอ้โหแกต่อยไม่ยั้งนะดูครับมันมาเป็นพายุครับ ดูครับอู้ช้างเผือกยืนหนีอัดขาหมูมาท่านผู้ชมอู้จังหวะซ้ายขวาอู้ยังไงครับมาต่อยซ้ายโอ้ยต่อยขวาโอ้โหอัปคัดขวาขึ้นไปครับเตะตามอีกหนึ่งแข้งครับจังหวะช้างเผือกเตะคืนออกมาครับ ต่อยขวาออกมาครับช้างเผือกโอ้โหนี่ฮะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นครับโอ้โหมาอู้ช้างเผือกบ้าดีเดือดครับตอนนี้ฮะเฮอริเคนต่อยไปเป็นพายุครับท่านผู้ชมดูครับโอ้ยแกซัดอย่างเดียวดูครับเอาคัดขวาคัดขวาอย่างเดียวครับดูฮะช้างเผือกพยายามบวกหมัดฮะไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้ฮะดูครับโอ้โหดูครับอู้จวงหมัดแอร์ดอกนี้โดนฮะแม่เฮอริเคนก็โดนครับเตะซ้ายออกมาครับช้างเผือกเตะซ้ายครับแม่เริ่มจะนี่ครับโอ้ปาเกนเริ่มร้อนมันจะมันแบบนี้ฮะดูฮะจังหวะต่อยซ้ายครับโอ้โหดูครับแม่ต่อยซ้ายต่อยซ้ายครับ มาอู้จังหวะโยนเข่านี่ครับต่อยซ้ายออกมาครับมาโอ้โหจังหวะ back kick โอ้เตะต่ำระวังกระจับครับโอ้นี่ช้างเผือกเดินเข้ามาสับต้นขาโอ้ต่อยซ้ายครับหน้าหงายครับอุ้ยจังหวะบวกเข้ามาหมัดซ้ายมาไหมเตะซ้ายครับท่านผู้ชม อู้อย่าจับเชือกครับกรรมการเตือนบอกอย่าจับเชือกครับนี่ครับช้างเผือกเดินไม่เดินบทฮะโอ้โหล็อกของคอมาครับอุ้ย โลงคอมาต่อยด้วยหมัดซ้ายครับเตะด้วยซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้ย กรรมการไปคว้ามือเฮอริเคนออกจากเชือกนะโอ้โหจังหวะ back kick เข้าไปหนึ่งทีจังหวะต่อยขวาตรงไม่ถึงก็เตะซ้ายออกมาครับช้างเผือกฮะโอ้โหดูครับอุ้ยซัดกันจนพูดไม่ทันครับจังหวะแบบนี้นี่เตะซ้ายครับท่านผู้ชม อุ้ยนี่ครับสาวเชือกเข้าไปเตะเลยครับช้างเผือกโอ้โห อุ้ยซัดกันไม่มีหายใจดูครับท่านผู้ชมไอ้จังหวะจิ้มซ้ายตรงนี้สวยฮะอุ้ยนักสะบัดฮะโอ้เฮอริเคนครับมาโอ้โหยังไงฮะเจ้าพ่อคุณนี่ครับโยกเยกโยกเยกครับอุ้ยหายใจไม่ค่อยคล่องคอเตะซ้ายตรงนี้สวยอุ้ยเตะช่วงล่างครับเฮอริเคนอู้สับศอกขวามาครับสับศอกขวาใส่ช้างเผือกครับสับศอกขวาอุ้ยสับศอกขวาอู้ช้างเผือกจุกฮะหนีไม่ออกครับจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหช้างเผือกหนีไม่ออกจริงฮะจุกฮะนี่ครับคืนนี้มาซ้ายครับท่านผู้ชมกอดคอต่อยกันเลยครับตอนนี้โอ้โหต่อยมาซ้ายหนึ่งที โอ้โหเฮอริเคนอุ้ยโอ้โหมันแบบนี้ครับโอ้ช้างเผือกฮะ มาต่อเกมมันยกที่2ฮะท่านผู้ชมมา โอ้โหเตะตาวัดขวาขึ้นก้านคอช้างเผือกครับอุ้ยช้างเผือกคือในแข้งซ้ายสับล่างฮะมาเฮอริเคนฮะตีสับล่างอย่างเดียวครับโอ้โหตีเตะจนขาแตกเตะมาแล้วครับช้างเผือกคนนี้ฮะท่านผู้ชมเตะซ้ายครับไม่ถึงครับจังหวะเฮอริเคนโอ้โหวิ่งมาสวนมาท่านผู้ชม มาแกอันตรายครับเตะขวามาหนึ่งทีครับช้างเผือกคืนนี้แข้งซ้ายไม่ถึงครับโอ้คืนนี้หมัดขวาพัดขวาขึ้นไปครับโอ้เฮอริเคนมาเป็นชุดฮะเตะซ้ายครับช้างเผือกฮะนี่เตะซ้ายครับไม่มีอะไรจะเสียจริงครับเตะซ้ายดูฮะโอ้โหเลือดขึ้นหน้ามันบ้าจริงๆครับช้างเผือกคนนี้ชอบจริงๆฮะดูฮะเตะซ้ายครับโอ้โหวิ่งไล่บี้นะดูครับทรงไม่สนใจแล้วจะเอาเป็นเอาตายอย่างเดียวตอนนี้ฮะช้างเผือกอุ้ยโอ้เฮอริเคนดักหมัดฮะโอ้ยมาเป็นชุดฮะดูครับโอ้แกจ้วงใส่อย่างเดียวครับดูโอ้ซดกันดูฮะท่านผู้ชมหัวชนกันฮะนี่ต่อยระยะประชิดต่อยแบบนี้ฮะโอ้ต่อยซ้ายท่านผู้ชมว่าโอ้โหหายใจทางไหนครับหายใจกันทางไหนครับคู่นี้ท่านผู้ชมโอ้จังหวะมาแข่งกับหมัดครับแข่งกับหมัดครับเตะซ้ายโยนเข้าไปครับโอ้โหโอ้ดิ อู้แกเลือกหมัดครับอู้ต่อยสับศอกครับอู้มาเป็นชุดเอาแล้วครับงานนี้อู้ช้างเผือกครับไม่ยุ่งแล้วครับเอาเฮอริเคนไม่ลงครับงานนี้อู้กระแทกเข่าขวาโอ้โห อู้ต่อยครับมาเป็นชุดโอ้โหล่วงครับไม่ไหวครับช้างเผือกโอ้ยท่านผู้ชม มันจริงๆฮะดูฮะโอ้โหดูครับสับศอกฮะต่อยครับโอ้ช้างเผือกทนอึดจริงๆฮะสามารถรับอาวุธของเฮอริเคนได้นานขนาดนี้ฮะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ครับจังหวะกระแทกเข่าไปดูครับเต็มยอดหน้านะฮะกระทุ้งอัดยอดหน้าขึ้นไปครับต่อยครับโอ้โหดูฮะโอ้ยสุดยอดนะช้างเผือกเจ้าตัวพยายามเกาะเชือกพยายามจะไม่ล้มนะฮะแต่โอ้แต่ร่างกายมันไม่ไหวจริงๆฮะโอ้โห นี่ฮะตำนานอย่างช้างเผือกครับ โอ้สุดยอด ถึงแม้ว่าครับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ของเรานะครับจะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ครับแต่เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าครับความยิ่งใหญ่บนเวทีไม่ได้วัดกันที่ผลแพ้ชนะเท่านั้นครับแต่วัดกันที่หัวใจนักสู้ครับที่ลุยกันแบบลืมเป็นลืมตายครับท่านผู้ชมซัดกันจนสุดมันครับท่านโอ้โหแบบนี้ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเก่าๆสุดเดือดแบบนี้ฮะและอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อมันจะไม่พลาด ความมันสะใจจากศึกตำนานไฟต่อไปครับท่านผู้ชม